สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟัง ยายไพศรีฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องคะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี่สรุปว่าซั่น ขอแอดกัปตันแล้วว่า ลาวสรุปมาให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แอดกัปตันบอกว่า 3 ตัวอยู่ที่ 589 61 และ 65 นะคะ พี่น้องเนาะ เอาพิจารณาได้เด้อพี่น้องเด้อ มักตัวใดก็ค่อยจวด คันบ่มักก็ผ่านได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเสือคาบดาบว่าซั่นพี่น้อง เสือคาบดาบมื้อนี้เด่น 9 เนาะค่ะพี่น้องขา เพิ่นบอกว่า 3 ตัวอยู่ที่ 0 ตัวเน้นเพิ่นเนาะ 093 109 และ 193 เนาะค่ะ สำหรับแนวทางวัดใจ 93 กับ 30 นะคะ สำหรับแนวทางของแอด ของแอดเสือคาบดาบเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาบนแอดกมลเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าฟันบน 5 ว่าซั่นเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดเอกชัยนะคะ เลขเด่นสูตรนี้มาได้บนล่างนะคะ พี่น้อง เพิ่นบอกว่า 0 กับ 1 ว่าซั่น ต่อไปเลยจ้า สูตรนี้คือกันนะคะ อีกสูตรหนึ่งนะคะ 2 กับ 3 เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แอดสินโคราชบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น 3 389 38 เน้น 38 39 กับ 89 เป็นตัวรองว่าซั่น ต่อไปเลยค่ะ ผู้ใดขอมานะคะ แนวทางของอาจารย์ธวัชชัยแนวว่าซั่น ขนมไทยนะคะ เพิ่นบอกว่าดับ 3 บนเนาะ เพิ่นบอกว่า 3 ตัวอยู่ที่ 889 880 890 เนาะจ้า สองตัว 86 80 88 89 90 เนาะค่ะ ข้างล่างดับ 8 นะคะ เด่น 3 กับ 9 มี 90 93 30 นะคะ ชุดเน้นของอาจารย์ธวัชชัยนะคะ มีคนขอมานะพี่น้องเนาะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ เด้อ สุผู้สุคนเด้อ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเต้นะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าให้ 346 มา 246 งวดนี้ 965 นะคะพี่น้อง พิจารณาได้ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเต้ สรุปนะคะ 965 683 สองตัว 95 83 93 ข้างล่าง 74 71 75 และ 45 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า เอา มาเบิ่งค่ะ โตเดียวแอดระเด่นนะคะ โตเดียวแอดระเด่นบอกว่า 7 ว่าซั่น ล่าง ข้างเทิงยังบ่มาเนาะ ข้างล่าง 7 ว่าซั่นเนาะค่ะ โตเดียวแขนๆ เนาะ เงินไหลมาโดนแล้วพี่น้อง ยายไพบ่ได้ให้มาเบิ่ง เงินไหลมาบนเด่น 8 กับ 9 เนาะ 528 529 629 เนาะจ้ะ เด่นล่าง 5 กับ 0 นะคะ 25 52 57 02 และ 07 นะคะ 0 มาแฮงเด้อพี่น้องมื้อนี้นะคะ อันนี้ของอนุวัฒน์เลียงแก้งว่าซั่นพี่น้อง สรุปล่างแคปหน้าจอได้เลยนะคะ สรุปล่างเพิ่นมี 8 61 81 19 52 62 82 29 20 59 37 89 80 07 17 และ 27 เนาะค่ะ อันนี้แอดหนูน้ำเนาะค่ะ แอดหนูน้ำบอกว่า 10 หน่วยว่าซั่น 10 หน่วย งวดที่แล้วเข้า 46 เนาะค่ะ งวดนี้หลัก 10 4 5 6 หลักหน่วย 6 8 9 46 48 49 56 58 59 66 68 69 ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า แม่สระบุรีเด่นบน 3 กับ 4 ฟัน 4 นะคะ เพิ่นบอกว่าเน้น 40 740 ข้างล่างเด่น 2 29 ตัวกัน 39 ว่าซั่นพี่น้อง ต่อไปแล้วจ้า ขันน้ำมนต์พระอาจารย์อยู่บ้านเอามาฝากทุกมื้อเนาะพี่น้อง 5 6 หรือ 9 7 3 พี่น้อง เอาไปจับวินลองเบิ่งเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางบนดินแผ่นฟ้า เด่นบนล่าง 3 กับ 4 นะคะ เพิ่นมี 30 32 38 48 39 40 42 49 เนาะค่ะ เป็นหยังคืออ่านให้เนาะ ยายไพ อันตัวเลขหลายว่าซั่น ให้พี่น้อง ยามยายไพอ่านให้พี่น้องแคปหน้าจอได้เนาะค่ะเนาะ เด่นล่าง 3 กับ 4 ดับ 1 2 6 7 8 นะคะ สองตัว 30 40 39 45 49 เนาะค่ะ บนดินแผ่นฟ้าล่างเนาะ ต่อไปดับขาดล่าง 6 ว่าซั่นพี่น้องคะ เพิ่นว่าเนาะ งวดที่แล้วดับ 2 เอาอยู่ได้ว่าซั่น ออก 91 งวดนี้ดับ 6 ล่างเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า เลขซองว่าซั่นพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่า 294 นะคะ เพิ่นบอกว่าสองตัวเทิง 29 24 94 ข้างล่าง 16 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดโกเนาะ สายด่วนอุทัย อุทัยสายด่วนเนาะค่ะ สองตัว 57 07 37 47 สามตัว 307 407 057 และ 457 ข้างล่างเด่น 4 3 7 มี 14 34 54 และ 74 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหลักหน่วยท้ายสองโตว่าซั่น หลักหน่วยล่างเนาะ งวดที่แล้วเข้า 1 เนาะจ้า งวดนี้ 914 คือเก่าเนาะค่ะ สำหรับแนวทาง หน่วยล่างนะคะ หน่วยล่างแอดหนูน้ำทิพย์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า เอาแม่สระบุรีลงให้แล้วเนาะ อันนี้เป็นแนวทางของเด็กตากเนาะพี่น้องเนาะ เด็กตากมาเบิ่งแถวแรกนะคะ พี่น้องค่ะ เด็กตากล่างเนาะ บนยังหันมานะคะ 14 34 54 10 30 50 12 19 แถวที่ 2 มี 40 42 49 32 39 52 59 และ 44 เด็กตากล่างนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของพายตาเทพเนาะ เพิ่นบอกว่า 72 63 83 372 472 พายตาเทพเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ หลักร้อยบนแบบสองโตมาโตว่าซั่น งวดที่แล้วให้ 4 กับ 2 มา 2 เนาะค่ะเนาะ งวดนี้ 7 กับ 5 มาตัวใดตัวหนึ่ง อันนี้เป็นแนวทางหลักร้อยเด้อพี่น้องเด้อ มักกะจวด บ่มักกะผ่านนะคะ สำหรับแนวทางของแอดคมเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขคณิตเด่น 10 หน่วยข้างเทิงนะคะ 10 หน่วยข้างเทิงของแนวทางของแอดสตางค์นะคะ งวดที่แล้วเข้า 46 เนาะจ้า งวดนี้ 34 56 นะคะ สำหรับแนวทางเลขเด่น 10 หน่วยบนของแอดสตางค์เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นให้มานะจ้ะ เด่นบนงวดนี้ เม็ดเดียว 260 นะคะ พี่น้องคะ พิจารณาได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางยาโมออกศึกนะคะ ยาโมออกศึก คนถามหามา ยายไพคือเยาคือบ่มียาโมออกศึกแน่ว่าซั่น สรุปล่างยาโมออกศึก 2579 เนาะค่ะพี่น้อง ไผมักกะจวดจาดได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดอาร์ต โดนแล้วเด้พี่น้อง บ่เห็นมานะคะ มาเบิ่งค่ะพี่น้องคะ ยายไพบ่เห็นมาโดนแล้วเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่น 3 กับ 9 เนาะจ้ะ สามตัวบน 930 589 263 694 538 เน้นนะคะ ตัวเน้น ยายไพอ่านตัวเน้น ตัวรองบ่ได้อ่านให้เนาะ 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 เน้น 3 กับ 9 รูด 30 ฮอด 39 ยายไพบอกเลขแนวทาง เลขมักยายไพเนาะค่ะ สรุปมาให้แล้ว สามโต 069 เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือแนวทาง ผู้ใดเบิ่งจบคลิปก็แสดงว่าได้เลขยายไพมื้อนี้เนาะ สองตัวอยู่ที่ 67 79 69 และ 59 นะคะ สามตัวผู้ใดสิเอามาตัดก็ได้ ตัดแค่ 09 กับ 60 เนาะพี่น้องเนาะ อ้าว ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า